โรงเรียนบ้านสมานมิตร กับการพัฒนานักเรียนให้เติบโตเป็นพลเมืองสร้างสรรค์ที่ใช้ชีวิตอย่างพอเพียง เพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืน โรงเรียนบ้านสมานมิตร พัฒนาโรงเรียนด้วยระบบ Whole School Transforming Seven Change มาเป็นแนวทางในการบริหารจัดการโรงเรียน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน เพื่อปลูกฝังความเป็นพลเมืองสร้างสรรค์เพื่อสิ่งแวดล้อม ให้เกิดขึ้นแก่ทุกฝ่ายในโรงเรียนและชุมชน สร้างพลเมืองที่มีความรับผิดชอบต่อสังคม ชุมชนและสิ่งแวดล้อมอย่างสร้างสรรค์ มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์อย่างรอบด้าน ในการแก้ปัญหาได้อย่างเหมาะสม รวมทั้งสร้างความร่วมมือในการจัดการศึกษาร่วมกับชุมชนและหน่วยงานต่างๆ ใช้ประเด็นการเรียนรู้จากพื้นที่ใกล้ตัวเป็นจุดเริ่มต้น เชื่อมโยงกับมิติทั้งทางด้านเศรษฐกิจ สังคม วัฒนธรรม และสิ่งแวดล้อม โดยมี SAMANMIT MODEL ในการสร้างวัฒนธรรมองค์กร เพื่อขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา สู่มาตรฐานอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน